สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวตู้ขายสินค้านะคะของ ซี ซี เค นะคะ ตู้นี้เป็นตู้ใบที่ห้านะคะเดี๋ยวเราจะมาลองกดเช็คราคานะคะ ทุกชั้นตั้งไว้ที่ห้าบาทนะคะ ชั้นที่หนึ่งห้าบาท ชั้นที่สองห้าบาท ชั้นที่สามห้าบาท ชั้นที่สี่ห้าบาทนะคะ เดี๋ยวจะมาลองหยอดเหรียญซื้อสินค้านะคะ นี่หยอดเหรียญสิบนะคะ นี่หยอดเหรียญห้านะคะ เหรียญสองบาท สีเงินสีทองนะคะ แล้วก็เหรียญบาทนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองกดซื้อสินค้าในรางที่หนึ่งนะคะ เราจะมาลองกดซื้อสินค้าในรางที่สองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองกดซื้อสินค้าในรางที่สามนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองกดซื้อสินค้าในรางที่สี่นะคะ